พัตต์อีเกิลปล่อยออกมาแล้ว ปล่อยออกมาแล้ว
Golfjetsup ครับ สวัสดีครับ FC Golfjetsup ทุกคนครับ วันนี้เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายนะครับ tee off เวลา 7:40 นาทีนะครับ ออกกับพี่หมากรณชัยจำนงนะครับ และน้องเอเทนนะครับ ถือว่าเป็นอนาคตของชาติอีกคนหนึ่งนะครับ เล่นดีมาก เรียนอยู่ปี 4 ที่อเมริกานะครับ เดี๋ยวจะกลับมา turn pro หลังจากเรียนจบนะครับ หลุมหนึ่งครับ ถือว่าเปิดดีครับ อยู่แฟร์เวย์นะฮะ สภาพอากาศวันนี้ถือว่าไม่ร้อนนะฮะ มีลมนิดหน่อย ช็อต2ครับ ระยะ 160 หลา ทวนลมซ้ายไปขวานะครับ เอาเหล็ก 7 มาแทงไปด้านขวานะครับ พัตต์เบอร์ดี้ตรงนี้นะครับ พัตต์สั้นไปหน่อยครับ ลายไม่พอด้วยนะฮะ พาไปครับ หลุม 11 พา 5 นะครับ ตีไปอยู่แฟร์เวย์ด้านซ้ายนะฮะ นี่อากาศดี บรรยากาศเหมาะกับการเล่นกอล์ฟมากครับ ช็อต2ตีหัวไม้3 cut fade เกินไปครับ ไปลงทราย ระเบิดทรายไกลนะครับ ลูกนี้ระยะประมาณ 30 หลาครับ ใช้ loft 56 ระเบิดไป สั้นไปนิดเดียวครับ แม่ถ้าอีก 2 หลานี่ได้พัตต์เบอร์ดี้เลยนะฮะ ชิปตรงนี้ครับเข้าไป ลายขวานิดนึงครับเฉียดปากหลุมไปครับ ก็เหลือระยะเก็บพาไม่ยากครับ ยังคงเก็บพาได้นะครับ รักษา2 under par ไว้อย่างเหนียวแน่น แน่ คนอื่นเขาไป 10 กว่า under แล้ว <laughs> นะครับ อันนี้หลุม 12 พา 3 นี่ครับ เหล็ก 7 จะ draw นะฮะ เรียบร้อยครับ น้ำกระจายออกฮุกเข้าไปครับ โอ้โห drop ตรงนี้นะครับ ชิปเข้าไปเก็บโบกี้ไปได้ครับ 1 น้ำเรียบร้อย เหลือ1 under par ครับ หลุม 13 พา 4 บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนิดหน่อย อยู่แฟร์เวย์ด้านขวาครับ ตีจากระยะ 140 หลาตามลมขวาไปซ้ายนะ เลยไปอยู่ด้านหลังครับ เล่นยากครับ ใช้ loft 60 หลา ชิปตกข้างนอก แล้วก็ไหล release เข้าไป ถือว่าเล่นดีมากครับ เพราะธงอยู่ขวาสุดของกรีนนะ save par ระยะประมาณ 6 ฟุตครับ ลายขวาปากลงกลางหลุมไปครับ ยังคงรักษาพาไว้ได้ครับ หลุม 14 พา 5 ลูกนี้ก็ได้ดีนะครับ เกือบตกสายซ้ายวิ่งเลยสายซ้ายไปนิดนึงนะฮะ ช็อต2เหลือระยะไม่ถึง 250 หลานะครับ ทวนลมตีด้วยหัวไม้3โอ้โห ดูท่าครับ นี่เกิดอาการติดขัดเรียบร้อยครับ สวิงไม่รู้เป็นอะไรครับ ตอนนี้มันไม่ลื่นเลยนะ ชิปช็อต3ไปก็ไม่ดีครับ ระยะ 35 หลาชิปสั้นเนี่ยลอดลูก พัตเบอร์ดี้ มีตรงให้ซ้ายก็หลับดีครับ แม่ เก็บพาไปได้ครับ ยังคงอยู่ที่1 under par ครับ แหมสกอร์น่ารัก น่าสงสารจริงๆ หลุม 15 ครับ พา 3 ระยะ 192 หลานะครับ ตีด้วยเหล็ก 6 แทงๆเข้าไปนะ ตามลม ปึ๊บ พัตเบอร์ดี้ครับ ลูกนี้โหบิดครับ ไม่ลงอีกแล้วครับ แม่ให้ลายน้อยไปประมาณ 2 เซนติเมตรนะฮะ เกี่ยวปากขวาไม่ลงนะ นี่ tap in ใกล้ๆ ออกพาไป มาถึงหลุม 16 นะครับ ตามลมขวาไปซ้ายครับ driver ยังใช้ได้อยู่ครับ driver วันนี้ถือว่าพอได้นะฮะ ช็อต 2 ช็อตหายไปนะครับ ตีเลยไปด้านหลังนะ 162 หลา ตีเหล็ก 8 เลยไปด้านหลัง save par ไปได้ครับ ยังอยู่ที่สกอร์เท่าเดิมนะครับ หลุม 17 ทวนลมครับ หลุมนี้ ตี driver พุ่งต่ำนะออกขวาไปนิดนึง เข้า rough ด้านขวานะ ตีด้วยเหล็ก 8 แทงๆเข้าไป อยู่ใน divot เก่านิดนึงนะฮะ ไปอยู่ด้านขวาของกรีนนะ เดี๋ยวนี้ที่สนามสุวรรณเนี่ยขอบกรีนนี่แทบจะเหมือนกรีนเลยนะ ก็คือชิปยากนิดนึงเพราะมันเตียนก็จะพัตได้เลยนะฮะ อันนี้ก็พัตเข้าไปพ้นกรีนไปนิดนึงก็ไหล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 เฉียดหลุมไปครับ เก็บพาได้ไม่ยากนะตรงนี้เลยไปประมาณ 3 ฟุต พาไปครับ มาถึงหลุม 18 นะครับ พา 4 ได้ออกขวาไปนิดนึงนะฮะ ลมขวาไปซ้ายยังดีว่าลมมันพัดกลับมานะครับ ไม่นั้นปลาแดกแน่นอนครับ นี่ระยะ 153 หลา ตีหลังลูกนิดนึง พัตเบอร์ดี้ตรงนั้นสั้นนะฮะ พัตเบอร์ดี้ประมาณ 5 หลา 5 หลา 5 หลา มีซ้ายให้ขวา ตกลงเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย โปรเจกต์เรียบร้อยครับ พาไปอีก แม่ หลุมหนึ่งกลับมาที่หลุมหนึ่งนะครับ หลุมนี้ได้ดีครับ ที่ tee off มี FC Golfjetsup มาให้กำลังใจด้วยนะครับ ดีดูลูกนี้ นี่ขาขวาลื่นสกอตตี้เชฟเลอร์เลย นี่เรียบร้อย ลื่น ลูกนี้พัตสั้นนะ แม่น่าเสียดายจริงๆ คือจริงๆลายเนี่ยเข้าแล้วนะ แต่มันไปไม่ถึงเนินนะ เลยต้องมา save par ทางลง โอ้โห เกี่ยวไม่ลงครับ โบกี้ไปครับ ถือว่า3พัตนะอันนี้ หลุม2พา5ครับ ได้อยู่กลางแฟร์เวย์ครับ อยู่ใน divot ครับ ปึ้งเอาเหล็ก6แทงๆทิ่มไปก่อน ทรายกระจายเลยเมื่อกี้ นี่ช็อต3นะฮะ109หลา ตี loft 52เข้ามาตกแถวแถวหน้าธงแล้วถอยสวนเนิน พัตเบอร์ดี้ครับ ลายไม่พออีกแล้วครับ ออกพาไปครับ นี่ไม่รู้จะตีกอล์ฟหรือเตะบอลเนี่ยขาเขอเริ่มกระตุกแล้ว พา3หลุม3นะครับ153หลานะครับ ตีด้วยเหล็ก8เลยมาตรงนี้ครับ พัตเบอร์ดี้โอ้โหนิดเดียวครับ ขาดลายไปหน่อยเดียว หัวสั่นงุ้งงิ้งงุ้ง พาไปครับ หลุม4อาการเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับ ตอนนี้ ได้ ออกไปทางขวานิดนึงนะครับ เริ่มหมุนไม่ค่อยออกแล้ว ตีช็อต2ไปครับ ระยะประมาณ150กว่าหลา on ตรงนี้ครับ ลายซ้ายจริงๆลูกนี้โปรมาร์คพัตให้ดูแล้วนะลงกลางหลุม แต่ของผมให้ลายเยอะไปนิดนึงครับ มีอยู่2อย่างตอนนี้ให้ลายเยอะไปกับน้อยไปไม่มีกลางพอดีเลย ไปกันที่หลุม5ต่อนะครับ หลุม signature ของโปรภูสิทธิ์เขา one on แต่ผมก็วันนี้เลือกตีหัวไม้3ครับ เปลี่ยนแผน ตีหัวไม้3ไปอยู่กลางแฟร์เวย์นะฮะ ขึ้น ช็อต2ระยะประมาณ139หลาตามลม ตี pitching wedge ตีขึ้นมา on ใกล้มากครับ แต่นั่นแหละครับ พัตไม่ลงอีกแล้วครับ โอ้โห ตีไป on แค่ระยะ2หลานะครับ ลายมันมีตรงๆนะ ไปให้ซ้ายนะ หลุมนี้แหละครับ เริ่มเกิดเหตุครับ ดันขวาไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ ตีโดนคอครับ ตกน้ำครับ drop ตรงนี้ครับ ตีเหล็ก9ทิ่มๆพุ่งๆไป ซ้ายธงครับ พัตนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ พัตเข้ามาเกือบลง แล้วก็มาเก็บโบกี้ นะฮะ ระยะประมาณ3ฟุต โบกี้ไป สกอร์รวมตอนนี้มาอยู่ที่1 over par แล้วนะครับ ขึ้นที่หลุม7นะครับ ระยะ190กว่าหลาตามลม ตีด้วยเหล็ก6แทงๆ ปล่อยไม้ปล่อยมือนี่ เอา น้ำไปเรียบร้อยครับ ปลาแดกไป3ลูกแล้ววันนี้ ตี100กว่าหลา drop มานะครับ พัตโบกี้ตรงนี้ครับ ไม่ลงนะ พัตแล้วเลยด้วย นะ มาเก็บ double bogey ระยะประมาณ2หลาตรงนี้ครับ ยังดีเก็บลงนะครับ double ไป สกอร์รวมตอนนี้อยู่ที่3 over par แล้ว วันนี้ถือว่าฟอร์มหลุดสุดๆหลุม8วางตัวไปด้วยหัวไม้3ครับ โอ้ยมันขัดมันขืนไปหมดนะนี่ ปล่อยไม้ปล่อยมือมั่วซั่วแล้วตอนนี้ ไปแล้วครับ <laughs> โปรเจกต์ไปแล้วครับ On ขวาครับ พัตเบอร์ดี้ตรงนี้ครับ วันนี้ยังไม่มีเบอร์ดี้เลยนะครับ ก็พยายามเต็มที่แล้วแต่มันหาไม่เจอจริงๆครับ และด้วยการที่สวิง มันขัดครับ ก็ลงไม้ไม่คม มาถึงหลุมสุดท้ายครับ driver ลมซ้ายไปขวาครับ ตีไปอยู่แฟร์เวย์ ด้านขวานิดนึงนะฮะ วางตัวไปด้วยหัว utility นะครับ ไปอยู่แฟร์เวย์ด้านขวานะครับ ช็อต 3 เหลือระยะ 161 หลา ทวนลมจากซ้ายไปขวาครับ ตีเหล็ก 7 แทงๆเข้าไปนะครับ ตกแถวแถวธงแล้ววิ่งเลยไปฟินหลังนะฮะ นี่ แล้วพัตทางลงมานะครับ พ้นฟินมาแต่มันไม่ไหลครับ มันเบาไปประมาณหลาหนึ่งครับ ถ้าอีกหลาหนึ่งนี่ไหลถึงธงเลย เก็บพาระยะ 2 หลาอีกแล้วครับ ทางลงจัด ดูครับ โอ้โห พาไปได้ครับ สวัสดีครับ FC Golfjetsup ทุกคนครับ คลิปนี้คือมัน on ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าคือหลังจากเล่นจบแล้วเนี่ย ผมรู้สึก แย่กับตัวเองมากเลย รู้สึกว่าผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของผมมาก แมตช์ที่สุวรรณเนี่ย ผมตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็เตรียมตัวนะ เท่าที่ผมจะทำได้ ในเรื่องของร่างกายเนี่ย ผมคิดว่า ไม่มีปัญหาความฟิตดีมากนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะคือ เราคิดช็อตได้หมด เราวางแผนได้หมด แต่ช็อตที่เราตีลงไปอ่ะ มันไม่เกิดผลนะฮะ จะเห็นว่าวงสวิงผมอะตอนนี้มันเริ่มแปลกๆเพี้ยนๆแล้ว ถ้าเราย้อนกลับไปดูคลิปแบบเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ววงสวิงผมไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนนี้มันคือ จะบอกว่ามันแฟลตเยอะมาก แล้วก็ตอนขาลงเนี่ยมันเกิดอาการติดขัด มันเลยลงไม้ไม่ได้ อันนี้ผมแบบเป็นเรื่องที่ผมจะต้องแก้ปัญหามันให้ได้นะฮะ เพราะว่าถ้าตรงนี้จุดนี้ผมแก้ไม่ได้เนี่ย ผมไปต่อกับอาชีพ การเล่นกอล์ฟไม่ได้ ทั้งในเรื่องการแข่งขันเอยก็เหอะ แล้วก็เรื่องของการ ถ่าย YouTube ช่อง Golfjetsup เพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีความสุขในการเล่นกอล์ฟอะ ยังไงผมต้องหาทางที่ ทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะในเรื่องลูกสั้นลูกพัตเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหาหลักอะ ปัญหาหลักก็คือตี on ไม่ใกล้อะแล้วพอมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช็อตมัน แปลกๆหลายๆครั้งเข้าอะมันพานทำให้ช็อตอื่นอะเสียความมั่นใจ ในวันแรกของการแข่งขันเนี่ย ถือว่ายังโอเคนะยังพอก้อมแก้มได้แต่เรารู้อยู่แล้วแหละตั้งแต่ก่อนแข่งอยู่แล้วเพราะว่า ตอนนี้สวิงมันแปลกๆเพี้ยนๆไปผมก็พยายาม work ปรับสวิงหลายๆอย่างแต่มันเหมือนยังเกาไม่ถูกที่อ่ะ แล้วก็อาจจะยังทำไม่มากพอ พอต้องมาแข่งเพื่อแบบ มีผลงานมันก็คงจะมีความกดดันแล้วก็ performance ไม่ออกมันก็เกิดความเครียดความกังวลอะไรเกิดขึ้นอยากให้ FC Golfjetsup เป็นกำลังใจให้ผมสู้ต่อด้วยนะ ยังไงผมก็อยากจะกลับมาทำผลงานในการแข่งขันให้ดีกว่านี้นะครับ เข้ารอบก็เป็นสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งแหละ เพราะว่าหยุดแข่งไปนานหลังจากมีอาการบาดเจ็บที่หลังด้านซ้ายนะฮะคงจะมาดูกันต่อไปอะว่าผมจะปรับปรุงเกมการเล่นของผมยังไง อุดรอยรั่วแหละ ไม่อยากให้มันเป็นปัญหาต่อเนื่องจนทำให้ผมต้องเลิกแข่งนะ ตรงเนี้ย ผมเครียดมากๆเลยเรื่องเนี้ย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่ส่งให้ผมนะฮะขอบคุณ FC ที่มาเดินดูผมในที่สนามสุวรรณนะครับ ในครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ต้องขอโทษด้วยที่ครั้งนี้ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ ขออภัยด้วยครับ